สวัสดีครับ T&T Plug channel นะครับผม ว่าจะไม่ทำคลิปทำซะหน่อยนะครับผมเดี๋ยวลงเรียวนะ ก็ผมสั่งแหวนจากคงคาเทียนะครับ ของนักเรียนช่างเรานะครับผม ก็คือสั่งมาใหม่นะครับ ใครสนใจสั่งได้เลยนะ นะครับ ที่ร้านคงคาเทียนะครับ เขาจัดโปรอยู่ด้วยนะครับผม ผมสั่งมาใหม่เพิ่งได้นะครับ แล้วเขาให้กล่องให้อะไรมา รุ่น 43 นะครับ นี่สวยๆเลย อันเก่าเป็นมันชำรุดนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็จะเก็บไว้ในตู้นะ ใส่มาตั้งแต่เป็นนักเรียนนะครับ 18 ปีแล้ววงนี้ แล้วมันแหว่งหมดแล้ว นี่นะฮะ มันแหว่ง มันเบี้ยว มันไม่ไหวละ มันกัดนิ้วผมด้วยนะ ก็เลยสั่งมาใหม่นะครับผม สนใจสั่งได้เลย นะครับ รีวิวให้ดู แหวนนักเรียนช่างฝีมือทหารนะครับผม สวยๆเลยของใหม่กิ๊ก สลักนามสกุลได้เลย อยากสลักอะไรบอกทางร้านได้เลยนะครับ นี่สลักไว้ภูมิมาลานะครับ นามสกุล ที่แรกจะสีมาลานะ นามสกุลแม่รวมกับอันนี้ แต่ไปสลักอันนี้ไว้แล้วนะครับ อันเก่าเป็นสีมาลานะครับ มันไม่ไหวแล้วอันเก่านะ มันกัดนิ้วผมแล้วก็มันฉีกด้วยนะครับ ฉีกด้วย นี่สวยๆเลย นี่ 950 นะครับ รวมส่งนะ สวยๆเลย 43 อันนี้รุ่นปีบรรจุนะครับ 2545 นะครับ จบปี 48 นะของผม รุ่น 43 นะครับ เชือกล้อมนะครับ เชือกเกี่ยวเชือกล้อมแหวน โอเค สวยไหม ใส่พอดีเป๊ะตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพลอยตัวเดิมนะครับ ตอนผมเป็นครูฝึกนะ หัวหน้าครูฝึก น้องๆเขาสั่งรุ่น 44 ทำนะครับ ก็เลยฝากสั่งไปด้วยวงหนึ่งนะ แหวนเอาไปซ่อมใส่พลอยนี้มานะครับ สวย ก็สวยนะครับ อันนี้เก็บเข้ากล่องละ ใช้งานมา 10 16 18 ปี เอามาใส่ตัวนี้ต่อ โอเคครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม